วันนี้เกมโดยรวมทุกอย่างโอเคนะครับไดก็โอเคตีเหล็ก ถือว่าแบบได้ตามเป้าอะเพราะว่าแบบพยายามตีแค่ให้ on ครับแล้วก็พัตต์เอา มันก็ตอนแรกก็แบบตื้อๆหน่อยครับไปแบบ ไปได้เบอร์ดี้ตอนหลุมห้าก็เลยเริ่มแบบสบายใจขึ้นเพราะว่าช่วงนั้นลมแรงครับ เยอะเยอะมากครับที่นี่แบบเยอะมากเพราะว่าแบบ แต่ด้วยความชินด้วยมั้งครับแบบพอแบบเราก็กล้าตีอย่างเงี้ยครับเผื่อแบบ20-30หลากล้าเผื่อ แต่แบบน้องบางคนแบบไม่กล้าเผื่อก็รู้แต่แบบทุกทีก็แบบไม่ได้แรงขนาดนี้ครับ เพราะว่าเหมือนช่วงนี้พายุเข้าด้วยใช่เพราะว่าแบบอย่างหลุมห้าอย่างเงี้ยครับทุกทีก็ตีแค่เวทหรือว่าอะไรนี่แบบต้องตีแบบเหล็กเก้าอะไรเงี้ยครับประมาณ130ก็ถือว่าดีมากครับเพราะว่าแบบ บางทีสตาร์ทวันแรกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ